ตัดสินครับ ไม่ได้ตัดสินหรอก
น้ำเหรอครับครับ
เด็กกลืนก่อนไหมกลืนก่อนไหม เอานะ ตาต
มา
ดับกิฟ ย้อนนะลุงไปตามทาง
โอเคค่ะ
จะเอาไงคุณมด
เอาไปข้างหลังเอาไปข้างหลัง
โอเค
ไอพวกจอกสัตว์
<laughs> ได้ทุกได้ทุกที
ด่าทุกเกมไม่เยอะ
เออได้ทุกที
ไป
โอ๊ย
ไปดิ ไหนอะ
ไปดีไปด
อ่ะ
ี ไปดี โอ๊ยโอ๊ย
โอ้โห
เฮียอะไร
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
โธ่
โฟเหมือนเคยมาเลยวะ
ไม่เคยไม่เคยไม่เคย
สวัสดีน้องวัว
ไม่เคยจะอืม
อืม
จะอือเหี้ยเลย เอ้ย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 
เดินไม่ได้เดินไม่ได้ติดใครเนี่ยยาย
ที่ไหนเนี่ย วัวกูลุงลงไป
เจอเจอคุณมดเจอ
จริงเหรอโอ้
พายแล้ว
เจอ เจอเจอ
my god ปักเลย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 
หาก่อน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 
ไม่นะ
ลุง
อะไร
ไหนวะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอ๋ออ๋อรู้แล้วอยู่ไหนวะ
หาจังหวัดก่อน
มันอยู่ตรงไหนอ่ะ
เออไม่อยู่ตรงไหนอะ
โอ้ยว่าเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เขาเดี๋ยวนี้ นี่เออ ไม่ใช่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 
ลุงแถวนี้อะ
กิบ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 
ใช่ไหม
ใช่ใช่
นี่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 
จิ้มเลยจิ้มเลยจิ้มเลยจิ้ม
ไหน
นี่นี่
เลย
อะไม่ใช่
นี่
จิ้ม
หรอ
นี่นี่ตรงนี้
เลยนี่เลย
เออใช่ใช่ใช่
ตรงนี้ตรงนี้
กระจาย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 
น้องลงล่างน้องลงล่างน้องอยู่ตรงนี้น้องอยู่ตรงนี้
ใจแล้วใจแล้วใจแล้ว สวย โอ้โห
โอ้
โอ้
เอ้ยไม่รู้มือหรอ
กิบย้อนไปกิบย้อนไป
ไปหา
เราถอยหลังเราถอยหลังเราถอยหลัง
เชี่ย กูเข้าหมู่บ้านไปแล้ว
หายแล้วเข้าหมู่บ้าน
ออกหมู่บ้านทางไหนครับ รู้แล้วกัน
ถอยหลังมานี่คือตันน่ะ
ทำไมเหมือนที่เขาดู
ใช่ด้วยถอยหลังมาตัน
ตอนน่ะ
ตันตันออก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 ก่อน ออกออกทางไหน
โอ้ยตัน
โอกาสของเรามาแล้ว
ออกยังอ่ะออกยังอ่ะไม่ออกออกไปนะอ่ะ
เอ้ยยังไม่เจอ
อุ้ยอันนี้คือออกแล้วไหมออกยังวะ ออกยังอ่ะ
โอ้ยอยู่ไหนวะเนี่ย
อุ้ยออกแล้วออกแล้วออกหน้าหมู่บ้านแล้ว
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ดาบกิฟ
ลุงออกยัง
วัดดวงกันแถวนี้ ดาบกิฟจิ้มไปตรงนู้นจิ้มตรงนู้นเราบางทีเราต้องเอาเร็วบางทีเราต้องเอาเร็ว
เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว
ชิบหายแล้ว
ดาบกิฟ
แล้วเดี๋ยวปักไหนอะปักปัก
ชิบหายแล้ว
บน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 นี้
โน้นไหน
นี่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 
ไม่รู้ไม่รู้รู้แถวนี้แถวนี้ ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ดาบกิฟมานี่เห็นเห็นเห็นที่ติ๊กไหมเห็นที่ติ๊กไหม
มั่ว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 
เห็นค่ะ มัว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 
จิ้มจิ้ม
อื
โอ้โ
ม
โอ
ห
้
เกตเหรอ
อืม
Yes yes
ไม่รู้อ่ะโอ้
โอ้โห
what the fuck โอ้ยถนนโลก
อะไรวะเนี่ย
ตึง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 
เดินหลัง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 
ตื้อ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 ตึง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 
ตึงตึงตึง อืมเฮ้ยแม่น้ำนี้
เจอแม่น้
มันผ่านจังหวัดอะไรอ่ะมีความยมนาถ
ดับกิฟดับกิฟ
ำค่ะ
นี่นี่
เฮ้ย
นี่ตัวนี้คุณมดคุณมดเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้กระจายกระจายเลย
นี่ดับกิฟ ดับกิฟจิ้มตรงที่ลุงติ๊ก จิ้มตรงที่ลุงติ๊กเออเออเออแถวนั้นแถวนั้น
กระจายกระจายกระจาย
กระจายกระจาย
แถวนั้น
กระจาย
กระจาย
เออนั่นแหละนั่นแหละล็อกเลยล็อกเลย
กระจาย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 
ล็อกเลย
เอาตรงนี้ตรงนี้ มันผ่านมันผ่านมันผ่าน
ได้ได้ โอ้โห
โอ้
โอ้โหลุงสุดยอด
ผ่านแม่น้ำหมออุ้ยมันผ่านแม่น้ำด้วยนี่หว่าอ๋อแม่น้ำก็คือสีหรอ
ตึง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  ตึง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 มา
มา
อ่า
มาเลย
มีประสบการณ์
ไป
ถอยหลังไม่ถอยหลัง
ใครก็หยุดเราไม่ได้แล้วดับกิฟ
อ้อยถอยหลังดิ
รับเคลื่อนย้ายบ้านจังหวัดอะไรเนี่ย
อ๋ออ๋อนี่โอ้ยชิบหายแล้วอยู่ไหนอ่ะ
มดเจอแล้วเหรอ
เจอแล้ว
ดับกิฟทำอะไรสักอย่าง
นี่นี่อยู่แถวนี้อยู่แถวนี้อยู่แถวนี้
ดับกิฟดับกิฟ
ไหนปักเลยปักเลยปักเลย
ปัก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 อะปักแล้วปักแล้วปักแล้วอยู่แถวนี้อยู่
แป๊บนึง
สวยเดี๋ยวกระจายเดี๋ยวกระจายให้กระจายให้
แถวนี้
แถวนี้แถวนี้
กระจายกระจายกระจาย
เท่านั้นเหรอ
เออ
แถวนี้
อ่ากระจาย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 
อ่าเดี๋ยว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 แล้วกัน
สักที
เอาดิเอา
สักที ว้า โอ้
เอา
ฉะเชิงเทราปลอมปะเนี่ย
อ่าเฮ้ยมันลงไปอยู่นู้นเลย
เก่งมากครับดับกิฟ
โอ้ยก็ไม่ปลอมด้วยแบบมันก็อยู่ในเขตฉะเชิงเทรา
ครับผม
อืม
เก่งมากเก่งมาก ไป
ถอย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 
เออ
เอาเอาจอมืด ตกแมปปะเนี่ย
เฮ้ยลุงขี้โกง
ตกแบบ ขออนุญาตยิงเน็ต
จอดำ <laughs> อะไรอ่ะ
แต่ผมเดินช้าจังอะขับรถไถนาไปถ่ายปะเนี่ย
โอ้ยพาไม่โหลดพาไม่โหลด
โอ้ย
เฮ้ยจังหวะนี้แหละ
เฮ้ยเอาว่ะอันนี้
เฮ้ย ดับกิฟดับกิฟ
ลุง
อะไรอะไร
ดับกิฟ
หาแป๊บนึง
เจอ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 
ดับกิฟดับกิ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ตรง
เจอ
ฟดับกิฟ
นี้ตรงนี้
มามา
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เอ่อ
อะไร
เอ่
ขึ้นบน
นี่
อ
ลงล่าง
นี่ดับกิฟดับกิฟ
แถวนี้อะลุง
เอานี้นี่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 
อยู่ประมาณอยู่ประมาณเอ่อ
กระจาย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 
เดี๋ยวตรงนั้นตรงนั้นตรงนะ
กระจายกระจาย
เอานี้ได้ไหม
นี่นะนี่ ไม่ไม่ไม่ดับกิฟขึ้นมาดับกิฟขึ้นมา เออเออโอเคโอเคประมาณตรงนั้นประมาณนั้น
นี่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 
โอเคอุ้ย
สวยมาก
โอ้แม่งบ้านเกิดมันไอ้เหี้ยจะไปสู้ยังไงวะ
อู้
เหี้ยแม่งบ้านเกิดมันเลย
อืม
ก็ว่าอยู่ถอยหลังได้ถอยยังถอยหลัง
เหี้ยแบบพอกูเห็นจังหวัดปุ๊บกูแบบใจเสียเลยเมื่อกี้
<laughs>
โอ้
เฮ้ยอยู่ตรวจนะลุงระวัง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเลยโอ้ยเลย เลยเลย
ดับกิฟดับกิฟดับกิฟ
เจอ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 
กระจายหน่อยนี่นี่นี่
พอได้
หายแล้วอยู่ไหนนี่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 
นี่นี่นี่ นี่นี่มาฝั่งลุงมาฝั่งลุง
มาว่าข้างล่างปะ
แถวแถวลุงมาร์คแถวแถวลุงมาร์ค
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ นี่นี่ปักแล้ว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 
ขึ้นมาอีกขึ้นมาอีก ขึ้นมาอีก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 
อยู่ตรงนี้นะ
เออเออถึงถึงแล้วแหละ
สวย
ขออนุญาตติดทะเล
เฮ้
เอ๊
นิดเดียวนิดเดียวดับกิ๊บนิดเดียว
ขออนุญาตติดทะเล
อืม
ขออนุญาตติดทะเล
สวยมาก
นิดเดียวนิดเดียว
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เชี่ยมันเดือดเกินว่ะ
ถอยหลังละถอยหลังออกถนนรถถนน โอ้ควัน
มึงมองหลังคาทำไมโฟมมึงมองหลังคาทำไม
<laughs> ทำไมอ่ะ
เขียนที่อะไรก็ไม่รู้บนหลังคาเมื่อกี้ คิดว่ามันเขียนจังหวัด
<laughs>
หายละไปไหนนู้นเนี่ย ไปนึกจะได้เรื่องมั้ยเนี่ย
โอ้ย
โห
เออสอนจ้างเวอร์ขอร้อง
โอ้โห
ไม่ช่วยเลย ไปเลย อู้อู้อู้อยู่นี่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 
พี่ครับ ชิบหายแล้วดับกิ๊บ
เจอเจอใช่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 
เฮ้ย
สวย
<laughs> ก็เล่นสูงไปหน่อยหรือเปล่า
แต่เจอแต่หาจังหวัดไม่เจอ
ชิบหายแล้ว
เออ ฉายานี้ต้องเป็นของเรา
ข้างบนนี่นี่ดับกิ๊บดับกิ๊บจังหวัดนี้
แถวนี้แถว
ของ
จังหวัดนี้
นี้แถวนี้
เรา
จังหวัดนี้จังหวัดนี้
จังหวัด
เอ๊
เฮ้ย
โอ้เชียงรายอะไรอยู่ข้างหลังอ่ะโอ้เดี๋ยว
เอ้าใช่เหรอ
วิวิแต่เราไม่ลบนะ
อื ม
ดับกิ๊บต้องเชื่อลุง
โอเคค่ะ
ไอ้เหี้ยแล้วมันเริ่มทางไหนเนี่ย
ไปข้างหลังละข้างหลังใช่ไหมไปข้างหลังไปข้างหลัง สวัสดีครับลุง
สวัสดีครับมด
ใช่
โอ้โห
อ๋อ
ไม่ใช่คนละลุง เอ้ยลุงเสื้อฟ้า ซ้ายไหนดีวะเนี่ยไปขวาแล้วกันเนาะ ขวาร้ายดี อะไรวะ เออไม่อะไรเลย
ชิบหายแล้วว่ะคุณมด
ไม่เจอ
ผมมาไม่
จริง
อะไรเลย
เจออะไรเลย
ชิบหายละ
ลุง
ฮะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ลุงเจออะไรไหม
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
จะจะไปของกินนะ
ใกล้แล้ว
ไม่เจอเลย
ซ้ายขวาหน้าหลัง ขวา
ชิบหายแล้ว งานงอก
งอกจริง
ไม่มี
ไม่มี อะไรเลยโอ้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 ย
ไม่มีอะไรเลย
เอ้ย
ไม่มีอะไรเลย มีแต่ป้ายบอกซอย ช่วยอะไรได้
โอ้ย โอ้
ไม่มีป้ายบอกเลยอะไรเลย
ย อย่ามาตอแหลอย่ามาแสดง
จริงจริง มีหวังแล้วมีหวังแล้วมีหวังมีหวัง
โอ้ยอยู่หลังแล้ว
ใช่
อยู่ไหนนี่ จังหวัดอะไรอะ
ดับกิฟดับกิฟ เชื่อเอ้ย
อ้า
ไอจังหวัดนี้มันอยู่ภาคอะไรวะ
จังหวัดอะไรอะจังหวัด
หาก่อน ไม่บอกว่
หายแล้ว
ชิบหาย
เฮ้ยเจอวัดเจอวัดเจอวัด
มองไม่เห็นมองไม่เห็น
จังหวัดนี้อยู่ไหนอะ
เจอวัดเจอวัด
มองไม่เห็นเลย
ตาบอดเหรอ
ทีม
ดับกิฟดับกิฟกระจายให้ลุงหน่อยดับกิฟดับกิฟ
เจอเจอเจอแล้ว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 
ดับกิฟ
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนอ่ะมันอยู่ไหน
นี่ นี่ดับกิฟจิ้มโซนนี้ดับ
อยู่ไหนอ่ะ
นี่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 
กิฟจิ้มโซนนี้
ติ๊กไหนอ่ะติ๊ก
นี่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 
เออเออเออ
ไหนอ่ะ
นี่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 
เออเออนั่นแหละนั่นแหละ
โอ้
เอาเลยสักสักที่สักที่สักที่หนึ่ง
ย ที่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 อ่ะที่อ่ะที่
เออนั่นแหละนั่นแหละกระจาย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 
เอาเลยปักไปเลย
รู้แต่มันภูเขาเกินอ่ะอ้าว
โอ้โห
เออสวยครับดับกิฟสวยมาก
อี
เจ็บหนัก
กว่าน้องจะเจอจังหวัดคือพาไปแล้วจุดสุดท้าย
โอ้โห ใครโดนถึงตายเลยเนี่ยเนี้ย
โอ้โห
อยาก
เราเสีย
โอ้แต่หาย
จะ
ไม่ได้
มากเลยแต่มันเป็นเกม
แล้วกัน
เราเสียไม่ได้ดับกิฟเพื่อชัยชนะแรกของคุณ
กติกา
สู้
โฟ
ลุง <laughs> ลุง กูไปไหนเนี่ย อย่ากู
ไม่นะ
สู้นะ
ไอ้เหี้ยโผล่ไหนเนี่ยโผล่โอ้โห เหมือนเคยมาเลยเหมือนเคยมาเลย
ไปปักยาก่อนไหม
เหมือนเคยเล่นไปแล้วแล้วก็ตอบไม่ได้แล้วก็มั่ว
โอ้ย
โฟโฟไปแยกไหนอะ
มันปีทางเดียวไม่ต้องไป
เอาเหรอ โฟเราจะไปโผล่
ไม่มีอะไร
โอ้
ประเทศ
เลย
โห
อะไรวะเนี่ยโอ้โห
โอ้โห เห็นแต่ความโลกไปหมดเออหายแล้วลุง
อุ้ยเจอควาย
โอ๊ยตัน
<laughs> ชิบหายแล้วท่านตัดเนี่ย
ไอ้เหี้ย ความหวังของเราสองคนโฟอยู่ที่มดกับดับกิฟ
โอ้ยโอ้ย แยกไหนอยู่เนี่ยซ้ายขวา ถอยมาสิ
ไอ้เหี้ยเราย้อนไปไม่ได้
กำลังถอยไปกำลังถอยไปกำลังถอยไป
โอ้
ไกลจัดโฟ
โอ้ยโอ้ยกลับไปกลับไปเลี้ยวนู่นด้วยไม่ไหวแล้ว
เจอไหมเจอเจอบ้าน
ลุง
ฮะ
คนบ้างไหม
ดับกิฟถ้าได้เคาะเลยถ้าได้เคาะเลย
แถวๆเนี้ย
จิ้มเลยจิ้มเลยจิ้มเลย จิ้มไปเลยจิ้มไปก่อนจิ้มไปก่อน
ไม่เจอเลยเลยไม่เจอเลยเลยไม่เจอเลยเลย
จิ้มไปเลยจิ้มไปเลยจิ้มไปเลย
เจอชิบหายแล้ว
ล็อกเลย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 
เราจะแพ้เราจะแพ้
ไม่เจอเลยเลยจะจะไประวังว้าย
ลุงเอาแถวนี้แล้วกัน
ไม่ไหวแล้ว
เออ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 
เออ ตอบมั่วเลยแล้วกันอืม
เออ ปัก เอาปักตี้ปักตี้
ชัยชนะ ชัยชนะ
โอ้โห
โอ้
อ้
โห
ตาย
ตาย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 
ป้าลุง
วู้ฮู้
เขามันเยอะขนาดนั้นเลยนะเว้ย
ได้เจอแล้ว
อยู่ข้างล่างได้ไง
เออ